เทศบาลเจ็ดนี้สมศักดิ์ศรีเชียงรายนคร งานสถิตบวรอบรมสั่งสอนกุลบุตรธิดา ส่งเสริมให้เชี่ยวชาญกิจกรรมทุกด้านมุ่งพัฒนา หลักสูตรสองภาษาจากวิทยางานตาชื่นใจ เกี่ยวข้าวพร้อมมุ่งมั่นช่วยกันสร้างชื่อดวงใจสามัคคีมีน้ำใจอยู่ที่ไหนไว้เกียรติของเรา
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูชาติชายเบญจวรรณกับการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา วันนี้ครูจะสอนเรื่องของกฎหมายจราจรทางบก ซึ่งเนื้อหานี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองหน้าที่ของพลเมืองดีสำหรับกฎหมายจราจรทางบก ถือว่าเป็นกฎหมายที่มีความสำคัญมาก เพราะเราทุกคนต้องนำไปปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าเราสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายจราจรทางบก ถือว่าเราได้ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ถือว่าเราได้ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี และที่สำคัญนะครับ คือเราจะช่วย เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ แล้วเนื้อหาของกฎหมายจราจรทางบกที่ครูจะมาสอนนักเรียนในวันนี้ มีเรื่องอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้กันเลย หัวข้อที่หนึ่งคือเรื่องของสัญญาณจราจรทางบก สัญญาณจราจรทางบกที่ปรากฏอยู่บนถนนมีทั้งหมดอยู่สามสีหลักๆ สีแรกคือสีแดง สีแดงหมายถึงให้ผู้ขับขี่หยุดรถหลังเส้นหยุดรถทันที สีเหลืองนะครับหมายถึงให้ผู้ขับขี่เตรียมหยุดรถหลังเส้นหยุดรถ และสีเขียวหมายถึงให้ผู้ขับขี่ขับรถต่อไปได้ อันนี้คือสัญญาณจราจรนะครับทางบกที่มีลักษณะเป็นสัญญาณไฟสามสีที่ทุกคนต้องเรียนรู้และก็ทราบในเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัย ต่อมาเป็นหัวข้อที่สองคือเรื่องของสัญญาณจราจรที่แสดงด้วยเสียง สัญญาณจราจรนอกจากเราจะเห็นเป็นแสงไฟแล้วนะครับ ยังมีสัญญาณจราจรที่แสดงด้วยเสียงด้วยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะได้ยินเป็นเสียงนกหวีดนะครับ โดยรวมแล้วมีทั้งหมดอยู่สองประเภทหลักๆ คือสัญญาณนกหวีดหนึ่งครั้ง หมายถึงให้ผู้ขับขี่หยุดรถทันที เมื่อนักเรียนได้ยินสัญญาณนกหวีดหนึ่งครั้งนะครับ ให้หยุดรถทันทีต่อมาสัญญาณนกหวีดสั้นติดต่อกันสองครั้ง หมายถึงให้ผู้ขับขี่ขับรถผ่านไปได้นะครับ เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงสองครั้งแล้วก็สามารถขับรถผ่านไปได้ ขับรถต่อไปได้นะครับ อันนี้คือสัญญาณจราจรที่แสดงด้วยเสียง ต่อมาเป็นข้อที่สามเรื่องของป้ายจราจร ป้ายจราจรเป็นป้ายที่อยู่ตามบริเวณข้างทางนะครับ ซึ่งจะพบซึ่งจะปรากฏทุกบนเส้นทางของท้องถนนนะครับ แล้วป้ายจราจรมีทั้งหมดอยู่สามประเภทหลักๆ หนึ่งคือป้ายบังคับ ป้ายบังคับเป็นป้ายที่บังคับให้เราต้องปฏิบัติตาม ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ เมื่อเราเห็นป้ายบังคับแล้วเราต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ต่อมา ภาพที่สองเป็นป้ายเตือน ป้ายเตือนนะครับ เป็นป้ายที่บอกเหตุการณ์ เป็นป้ายที่เตือนเราล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะถึงสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งป้ายเตือนนี้จะปรากฏพบทุกบนพื้นที่ของท้องถนนนะครับ ซึ่งป้ายเตือนนี้จะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยทราบก่อนล่วงหน้าว่าใน อนาคตหรือว่าข้างหน้าหรือว่าเส้นทางข้างหน้านี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็จะมีป้ายเตือนคอยบอกก่อนล่วงหน้า นี่คือข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามคือป้ายแนะนำ ป้ายแนะนำเป็นป้ายที่ให้คำแนะนำต่างๆในการขับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทางหรือป้ายบ่งบ่งบอกว่าจุดนี้อยู่ที่ไหน ตรงไปไปที่ไหนเลี้ยวซ้ายไปที่ไหน อันนี้คือป้ายแนะนำต่างๆเป็นต้นนะครับ ส่วนใหญ่ป้ายแนะนำก็จะเป็นสีเขียวหรือสีขาวหรือสีฟ้าต่างๆเป็นต้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของป้ายจราจรทั้งหมดสามประเภทหลักๆ ต่อมาเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรนะครับ กฎหมายจราจรได้พูดถึงเรื่องของ การจราจรไว้ทั้งหมดสามประเภทหลักๆนะครับ คือหนึ่งกฎหมายจราจรของคนเดินเท้า อันนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่พูดถึงเรื่องของทางเดินเท้า ต่อมาข้อที่สองคือกฎหมายจราจรของผู้ขับขี่รถจักรยาน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกฎหมายที่พูดถึงเรื่องของการขับขี่จักรยานในช่องเดินรถจักรยานนะครับ ต่อมาข้อที่สามเป็นกฎหมายจราจรของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ ตรงนี้ก็เป็นกฎหมายที่พูดถึงเรื่องของการใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์บนท้องถนนหลักนะครับ บนถนนสายหลักต่างๆเป็นต้น ประโยชน์สำหรับประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามกฎหมายจราจรนะครับ มีทั้งหมดอยู่สามข้อหลักๆ หนึ่งคือทำให้การจราจรบนท้องถนนไม่ติดขัดครับ ถ้าเราปฏิบัติตามกฎหมายจราจรแล้ว การจราจรต่างๆก็จะสามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ไม่มีการติดขัดต่างๆ ข้อสองป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราทุกคนสามารถปฏิบัติตามกฎหมายจราจรทางบกนะครับ เราปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เราปฏิบัติตามยึดถือเป็นหลักในการ ในการเดินรถต่างๆนะครับ แน่นอนว่ามันจะช่วยในการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะครับ แล้วข้อที่สามคือลดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ถ้าเราทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายจราจรได้ ความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจมันจะไม่มีหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อมีรถมาชนกันย่อมที่เกิดปัญหานะครับ ทั้งฝ่ายผู้ชนและฝ่ายผู้ถูกชน รวมถึงพื้นที่ที่อยู่ในอยู่รอบๆบริเวณเหตุการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า อุบัติเหตุไม่เกิดขึ้นนะครับความสูญเสียทางเศรษฐกิจมันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้อุบัติเหตุเกิดขึ้น เราทุกคนต้องช่วยกันปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด สำหรับ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏ สาม ภาพนี้เป็น คิว อาร์ Code ที่มีความสำคัญกับนักเรียนมากนะครับ คิว อาร์ Code ภาพแรกเป็น คิว อาร์ Code ของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงมหาดไทย หรือสบคมท ภาพที่สองเป็น คิว อาร์ Code ของศูนย์ติดตามสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า เชียงราย และภาพ คิว อาร์ Code ภาพที่สาม เป็นภาพ คิว อาร์ Code ของการศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติม นักเรียนสามารถสแกนค้นคว้าศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้หลังจากที่เรียนกับครูเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนมีเวลาว่างนักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ภาพที่สาม เพื่อศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมประกอบกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ในวันนี้ได้เลยนะครับ ส่วน คิว อาร์ Code ภาพแรกกับภาพที่สอง เป็น คิว อาร์ Code ที่นักเรียนสามารถสแกนเพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้เลยนะครับ หรือสแกนเพื่อติดตามข่าวสารคำสั่งประกาศต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในระดับประเทศและและในระดับจังหวัดเชียงรายได้เลยนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถสแกนเรียนรู้และติดตามผ่านทาง คิว อาร์ Code ทั้งภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง วันนี้ครูเองก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน ครูขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน มีความมีความรับผิดชอบ และก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดี และก็ตั้งใจเรียนแบบนี้ตลอดไป มีวินัยและตรงต่อเวลา วันนี้ครูขอยุติการสอนไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
เทศบาล